สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dishonored Part ที่สองนะครับ เรามาต่อกันเลยครับ อืม อืม ปันหนู
How many people did he kill on his way out of the prison?
เฮ้ย
I guess if
อ่า รู้สึกว่า คนที่ช่วยเราอ่า ประมาณนั้นนะครับ
he killed the Empress, he don't care about a few guards.
ได้ ซ่อนอาวุธไว้ให้เรานะ ครับ
Look at this stuff.
เราต้อง
Somebody's been down here.
ไปหานะครับ
Bottle Street Gang, baby.
เอ้ย โอ้ หนูมันคงหิวอะนะ <laughs> เราต้องไปหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หรืออาวุธนั่นเองนะครับ เฮ้ย เฮ้ย หนู หนูมันมากินแล้วครับ เพราะงั้นเราต้องลงน้ำไปเรื่อยๆ ว่ายต่อไป กด F ค้างนะครับ ตรงนี้เฮ้ย อุ้ย
Aren't we supposed to load the bodies in the carts heading to the flooding district?
ทำไม ทำไมทำ ทำอย่างนั้น
Yeah, screw that. That's too far.
เหมือนนั่งเลยครับ
I don't want to catch the plague, do you?
No.
รู้สึกว่ามัน
Doesn't the elixir prevent it?
จะทิ้งศพมาใน
Maybe.
Either way, let's just dump them down there and let the rats eat them.
ช่องระบายน้ำนี้นะ ครับ และนั่นก็มีหนูอยู่ครับ ฉะนั้นเราต้องใช้ศพให้เป็นประโยชน์ครับ เราต้องไปไข เอ้ย เราไม่ต้องไปหมุนในตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล่อหนูมาตรงนี้ครับ เอ้า มันมาไหม มาไหม ไม่มาครับ อืม มาแล้วครับ เอ้า ไม่สนใจวะฮะ เออ อย่างนั้นต้องอย่างนั้น แล้วก็ เร็ว เดี๋ยวหนูเห็น โอ้ เราต้อง
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne,
อือฮึ
has temporarily escaped state custody.
เราต้อง ปีนโซ่ขึ้นไปครับ
Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost.
เอ้า แล้วกด space bar เพื่อกระโดดนะครับ อึดอืออึดอึดอืม รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นกับดักครับ เราต้อง อึบนี่ เราต้องเก็บของมาครับ เก็บของมา เอ่อ รู้สึกว่าไอเกม Dishonored เนี่ยนะครับ มันจะจะมีพวก skill อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกสนุก ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นเป็นกับดักที่ ต้นใช้ไปแล้วเหรอ อืม ช่วยให้เราสนุกครับ นี่ อ่า นี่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  อาวุธครับ เจ็ด สวยงาม รู้สึกจะได้หน้าไม้กับดาบมาใหม่นะครับ หล่อเลยอ่ะ <laughs> นี่อ่ะ กด J นะครับเพื่อทำการ แบบ ยังไงอ่ะ กด J มันจะเป็นแบบ สมมติเราต้องการจะย้อนไปอ่าน โน้ตที่เราเก็บมาก็กดปุ่ม J นะครับ หรือถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามามันจะมี ให้ขึ้น ให้กดปุ่ม J แล้วก็กดนะครับ เอ้า หรือว่าถ้านี่ครับมันจะมี บอก objective นะครับ แล้วก็ บอกพวกโน้ตแล้วครับที่เราเก็บมานะครับ สามารถย้อน กลับมาอ่านได้แล้วก็ inventory นั่นเองนะครับ โอเคครับ และตะกี้นะครับมีให้กดเมาส์กลางครับ เพื่อเลือก อาวุธนะครับ นี่น่าจะเป็นระเบิด นี่ก็เป็นลูกธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นเข็ม <laughs> เพราะมันเป็นเข็มๆผมก็นึกว่ามันเป็นเข็มนะอ่ะครับเราก็เลือกอันนี้ครับ อือหือเราสามารถใช้คีย์ลัดได้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้ข้อมูลสักเท่าไหร่ด้วย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ อืม อันล็อก โอเค กับดักอีกแล้วครับ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นเซฟครับ มีให้ปลดล็อกด้วย ผมจะไม่เสียเวลาอยู่กับตรงนี้ครับ มันเดี๋ยวมันนานครับ เราต้องไปต่อครับ ไปทางนี้ อืม โดดขึ้นไป
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here?
มีคน ครับ
Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการลงไปครับ เหยียบไปไปอย่างช้าๆ แล้วก็หยิบ
Smells like a dead weeper in here.
ขวดขึ้นมาครับ เพื่อล่อนะครับ เออ นี่กด J ครับ มันจะมี ให้สอนเออสอนให้ใช้ต่างๆนะครับ
Seen any more big rat swarms? Huh.
หืม มาเยี่ยวอะไรตรง นี้วะ
Oh, yes. They come here to die sometimes in the dark.
เอ้า เอ้า
Just slip into the water, don't come out.
ผมใช้ขวดไปละ กด J ตะกี้รู้สึกว่าถ้ากด J มันจะมีสอนให้แบบ เรากระโดดลงไปเนี่ย มันสามารถจะจู่โจมได้เลยนะครับ เราต้องเล็งเป้าหมายครับ
Wonder how deep it is. I can't see the bottom.
ไงล่ะ อือฮึเดี๋ยวตรงนี้มีคนครับ โอ้โหสองคน โอ้ชิตเอาไงดีครับ โอเค เราให้มันเดินไปก่อนครับ ยิงเลยดีฟ้า
Someone help me out!
เอ้า ไอ้นั่นไม่ตายด้วย เราต้องบูครับ โอ้โหอืม <laughs> มันไม่ได้หรอกครับ มันต้องบูครับ ผมไม่ถนัดเรื่องรอบๆเท่าไหร่ รอบคอบก็ไม่รอบคอบ <laughs> รอบสังหารเนี่ยอืมมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ รู้สึกเราจะอยู่ใต้เมืองนะครับ
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost.
เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยยาอ้าว